บรรยากาศการตะลุยเที่ยวในเขตกองพลทหารราบที่ เก้า ค่ายสุรสีห์มีครบทุกสีสันเลยนะคะ นอกจากด้านประวัติศาสตร์ และสวนเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว กิจกรรมบันเทิงของทุกคนในครอบครัวก็มีมากมายหลากหลายเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเนสพาคุณผู้ชมเข้ามาด้านในสวนสัตว์ค่ายสุรสีห์ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะพี่ที่จะพาเราไปดูตามจุดต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยวันนี้เราอยู่กับร้อยตรีวิรัตคุมเดชค่ะนายทหารควบคุมสวนสัตว์ค่ายสุรสีห์ถามนิดนึงว่าที่นี่นี่จริงๆเปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
ทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดครับ
อ๋อ เป็นสายพันธุ์กวางที่เราไม่ค่อยได้เห็นในเมืองไทยนะคะ กวางลูซ่า เพราะเห็นบางตัวคือเหมือนเหมือนยังเล็กๆอยู่
ครับ ครับ
แต่หลาย ๆ ตัวก็จะตัวใหญ่ คุณผู้ชมสังเกตนะคะ
ครับ
ถ้าตัวไหนที่มีเขาก็คือตัวผู้ ส่วนตัวเมียจะไม่มีเขานะคะอาแบ่งกันนะลูก หมวดวิรัต
ครับ
นี่งูจริงหรืองูปลอมคะ
โอ้โหนี่ของจริงเลยครับ
ของจริงเหรอ
ครับครับ
แล้วทำไมเขานิ่งอ่ะ ดูดิคุณผู้ชม
กลางวันเขาจะนิ่งเนี่ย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 เขาจะนิ่งเลยนะ
เขา เล่นนี่หนุนด้านล่างนั่นนะคะ
ไอ้กระปะครับ
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกงูกระปะ
แล้วเขาพันพันแล้ว
เขาจะ
อยู่นิ่งมากคุณผู้ชม
กลางคืนเขาจะนิ่งเลยครับไอ้กลางวันเขาจะนิ่ง
ค่ะ อ๋อ
พวกนี้จะหากินกลางคืน
กลางคืนอ๋อกลางวันนั่นคือเหมือนเหมือนนอนนิ่งๆเลย
ครับ นอนครับครับ
คุณผู้ชมมีการเตรียมตัว ใส่หมวกมาด้วย เนื่องจากพี่วิรัตบอกว่าถ้าเราเข้ามาแล้ว เขาจะชอบมาเกาะบนหัวเหรอคะ
ครับ
ใช่ไหม
ชอบเลยไหลเรา
แล้ว อันนี้เราจะให้อะไรเขากินคะ
ครับ เดี๋ยวเขาบินมาหาเราเนี่ย
แอปเปิลแอปเปิล
อ่า
มาค่ะเราต้องเรียกเขายังไงคะ
ปกติเขาจะมา เกาะเต็มเลย
อ้าวเขากินของเขาไม่มาเลยอะ
เนี่ย
รู้แล้วค่ะไปอยู่บนหัวตากล้องเราหลายตัว
<laughs> เเต็มเลยครับ
นะ
มาอ่าฮะ
เดี๋ยวเราต้องไปใกล้ๆก่อน
ต้องล่อเขาใกล้ๆกัน
อ๋อเราใกล้ๆนะคะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมา
อ๋อ คุณผู้ชมดูสิ
เดือดเริ่มเริ่มแล้วแหละ <laughs>
ค่ะหลังจากที่เนสได้พาคุณผู้ชมเดินเข้ามาด้านในนะคะภายในตลาดน้ำกองถ่ายของค่ายสุรสีห์ตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยชมนะคะสำหรับภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคงได้เห็นฉากของการมีเขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตริมน้ำนะคะของคนสมัยอยุธยาซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นจุดที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะหลังจากที่ถ่ายทำภาพยนตร์ไปเชื่อว่าหลายๆท่านที่สนใจโดยเฉพาะคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะมาชมบรรยากาศเหมือนกับเนสที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้ด้วยด้วยค่ะ ตั้งแต่เนสเดินเข้ามาด้านในจะเห็นว่ามีบรรยากาศร่มรื่นนะคะต้นไม้เยอะมากแล้วก็มีกิจกรรมที่ให้ร่วมสนุกในนี้ด้วย ค่ายสุรสีห์ตั้งอยู่ตำบลลาดย่าห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ใช้เส้นทางกาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์หมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรถึงสี่แยกลาดย่ามีทางแยกขวาเข้าสู่ค่ายค่ะ เชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศที่สวยมากนะคะสถานที่ท่องเที่ยวกิจกรรมมากมายที่เกิดขึ้นในกองพลทหารราบที่เก้าค่ายสุรสีห์แห่งนี้ค่ะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญค่ะคือเรื่องของประวัติศาสตร์ที่เป็นสิ่งที่จารึกไว้แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทยค่ะซึ่งแน่นอนตรงนี้นะคะท่านใดที่มีโอกาสได้ติดตามรายการของเราคงได้เห็นถึงความอิ่มเอมตรงนี้ด้วยยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะติดตามได้กับตะลุยเที่ยวเขตทหารในครั้งต่อไปกับเนสนะคะแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ